ผลการประชุมเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำพอดแคสต์นี้ไม่กี่นาที ผลก็ออกมาก็คือทั้งสองฝ่ายจะหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ unconditional ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเชื่อว่าความรู้สึกของคนไทยก็ออกจากละ หลากหลายนะครับ มีทั้งที่รู้สึกคันไม้คันมือว่าจะหยุดยิงกันทำไมนะเสียผู้เสียคนไปมากมาย บางส่วนก็บอกว่าหยุดยิงแล้วดีแล้ว เพราะว่าพี่น้องชายแดนเขาทุกข์ยากมานานนะครับ มันมีความความเห็นลักษณะอย่างนี้จะมากจะน้อยเนี่ยผมไม่ทราบ แต่ออกมาสองแนวนะคืออย่าหยุดนะครับ ต้องล้างแค้นให้ได้นะสูญเสียพลเรือนทหารไทยไปมากมาย เพราะความห้าวของกัมพูชา อีกฝ่ายก็บอกพอเถอะนะพี่น้องชาวไทย เจ็บปวดมากแล้ว หยุดยิงกันเถิดนะครับ ผลของการหยุดยิงครั้งนี้จะให้ผมวิเคราะห์นะครับ ในแง่หนึ่งครับในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยผมคาดไว้แล้วนะครับว่ารัฐบาลนี้จะต้องโอนอ่อนตามแรงกดดันภายนอกแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเขียนวิเคราะห์ไป ส่วนแรงกดดันภายในนั้น รัฐบาลไม่แยแสเอาซะเลยนะครับ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ รัฐบาลแค่โอนอ่อนไปทางแรงกดดันภายนอกประเทศ เพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง นะอย่างที่มีผู้แทนจากจีนจากสหรัฐมานั่งคุมด้วยนะครับ ภาพที่ออกมามันทำให้เห็นว่าประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกัน คือเป็นประเทศเล็กๆนะครับ ต้องอาศัยประเทศใหญ่มาคุ้มหัวคุมควบคุม อเจนดาหรือวาระนะครับ ภาพที่ออกมามันทำให้เราเป็นประเทศที่ยอแยะ ต่อไปจะไปต่อรองกับใครก็ลำบากว่าประเทศไทยรบก็แพ้นี่หว่า นะครับ ไม่ใช่ว่าผมต้องการสงครามต้องบอกไว้ก่อน ในการเมืองโลกนะครับ มันมีทฤษฎี real politics คือทฤษฎีการเมืองที่มันจับต้องได้เป็นจริงเป็นจัง สิ่งที่จับต้องได้คืออำนาจนะครับ ประเทศไหนมีอำนาจ มี แสนยานุภาพคนก็จะเกรงใจให้ดูตัวอย่างปากีสถานกับอินเดียนะครับ อินเดียกับปากีสถาน อินเดียแพ้ คนก็หัวเราะเยาะอินเดียกันทั่วโลกนะ ไม่มีใครสนใจหรอกครับ ใครยิงก่อนใครยิงหลัง เขาสนใจว่าใครชนะ ใครมี power มากกว่ากัน อินเดียวิ่งโร่ไปฟ้องทรัมป์คนก็ยิ่งหัวเราะเยาะก็ไปใหญ่นะครับ การที่ไทยเนี่ยนะครับยอมนะแน่นอนว่ามันช่วยรักษาชีวิตพี่น้องชาวไทยไว้ได้ แต่เราก็ต้องยอมรับผลทางการเมืองด้วยว่าประเทศเราก็จะถูกมองว่าอ่อนแอ ใช้การไม่ได้นะครับ ในทางการเมืองยอมเขาไปหมด ถ้าประเทศไทยรบต่อนะครับ ชิงพื้นที่ได้แน่นอน ไม่มีใครสนใจหรอกว่าไทยผิดไทยถูก เขาจะสู้ฮกประเทศไทยว่าโอ้โหแข็งแกร่งจริงเว้ยนะฮะใช้อาวุธได้เก่งจริงเว้ยมีอำนาจทางการเมืองจริงนะครับ ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ผมจะชี้ให้เห็นผลของมันเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่การเสียดสีหรือว่าการเยาะเย้ยอะไร นี่พูดตามความเป็นจริงใน real politics จริงๆนะครับ นี่เป็นผลที่ไทยจะต้องได้รับนะ คนที่เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเขาจะมองว่าโอ้ไทยนี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ ได้รับรางวัลในฐานะเป็น ประเทศดีเด่นที่ตามตามแนวทางสันติภาพครับไม่มีใครนะครับตอนนี้ ที่จะได้รับเหรียญกล้าหาญอย่างนั้น ทุกประเทศล้วนแต่มองไปที่ว่าประเทศไหนแข็งแกร่งกว่าทั้งสิ้น ผลที่จะออกมาก็คือประเทศไทยก็จะถูก นะครับว่า โอ้ประเทศไทยนี่ยอมยอมง่ายถอยง่ายนะต่อไปไปเจรจาอะไรก็คงจะง่ายดายไปหมดประเทศนี้ยอมเขาไปหมด นะผมก็กังวลนะใน step ต่อไปก็คือว่าไอ้การเจรจาครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลได้ต่อรองกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเพราะสหรัฐอเมริกาบี้มาเหลือเกินว่าจะให้ไทยเนี่ยหยุดยิงนะหยุดยิงเสียทีนะครับทั้งสองประเทศไม่หยุดยิงเดี๋ยวเราไม่ดีลด้วยแต่กัมพูชามันได้ดีลกับทรัมป์ไปแล้ว เรายังยังไม่ได้ดีลนะครับ อเมริกานี่กดดันเราแท้ๆผมจะรอดูว่ารัฐบาลจะมีน้ำยาหรือเปล่านะครับ ว่าการยอมหยุดยิงตาม แรงกดดันของสหรัฐเนี่ยไทยจะได้ดีลสหรัฐดีขึ้นหรือไม่ ถ้าลดไม่กี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหผมจะบอกได้เลยว่ารัฐบาลนี้คงจะอยู่ยากแล้วนะครับไปยอมเขายอมเสียรังวัดความเป็นประเทศใหญ่ แล้วถ้าผลออกมาการเจรจาการค้าออกมาไม่ดีนะครับไม่มีรังวัดให้เสียแล้ววัดอะไรไม่ได้นะแผ่นดินจะให้วัด ยังจะมีต่อหรือเปล่านะครับกับรัฐบาลนี้นะพูดกันอย่างนี้เลยนะครับ รัฐบาลเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับแน่นอน ให้ผมวิเคราะห์อีก step หนึ่งรัฐบาล ก็จำเป็นที่จะต้อง ceasefire หยุดยิงนะครับรัฐบาลไม่ใช่ทหารนะครับทหารก็ต้องฟังรัฐบาลว่าทิศทางเป็นยังไงนะการ ceasefire เนี่ยไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้ แต่ว่าให้หยุดยิงเฉยๆนะครับ การทำ ceasefire หลายครั้งหลายหนหลายประเทศ มันทำแล้วมันแหกกันครับ มันเดี๋ยวจะมีอีกมีเดจาวูอีกรอบครับคอยดูว่าประเทศไหนยิงก่อน กัมพูชาก็บอกว่าประเทศไทยยิงก่อนเดี๋ยวไทยก็บอกกัมพูชายิงก่อนเดี๋ยวมันจะมีการ ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงคอยดูนะครับสมมุติว่าฝ่ายทหารเขา เอาไม่อยู่หรือว่า ยอมไม่ได้นะหรือว่ากัมพูชาละเมิดเสียเองนะซึ่งแนวหลังนี่ผมมีความมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้มากกว่านะครับที่กัมพูชาจะละเมิดนะครับ การทำ ceasefire ละเมิดได้ไม่ต้องกังวลครับสำหรับคนที่ต้องการรบต่อแต่ก็ผมก็ต้อง อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่รบมันก็มีผลร้ายทำให้ไทยรู้สึกถูกมองว่าอ่อนแอรบต่อ ก็จะมีความสูญเสียของพี่น้องพลเรือนนะครับมากมายเพราะว่ากัมพูชาไม่ได้เล่นในเกมนะครับ กัมพูชาไม่ได้เล่นตามกติกาสากล อันนี้เป็นความหงุดหงิดอย่างหนึ่งส่วนตัวของผมที่ว่าเราไปทำ ข้อตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไรนะกับประเทศที่ได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะนี่เป็นความอ่อนด้อย step ที่สองนะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามันมีการละเมิด ceasefire นะครับ มีการละเมิดการหยุดยิงนะครับผมก็เชื่อว่าไทยนี่ก็คงจะไม่ปล่อยกัมพูชาให้ เล็งเป้ายิงประชาชนคนไทยได้ง่ายแล้วนะครับ ก็ฝากความหวังไว้ที่กองทัพไทยนะครับ ถ้ามันมีการละเมิดการหยุดยิงนะครับ ก็จัดหนักๆไปซะนะครับ ให้พี่น้องอุ่นใจนอนหลับกันเสียที พี่น้องชาวไทยไม่ควรจะเป็นเหยื่ออย่างนี้ คือเราเนี่ยนะครับ จะถล่มหนักๆก็ได้นะฮะลุกเข้าไปก็ได้ก็อย่างที่ทาง The Better จัดรายการวิทยุไปบอกว่าก็มีเฟสของการรบอยู่นะครับหลายเฟสนะฮะเฟสแรกก็ยึดพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญก่อนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่มันรบง่ายๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยก็สามารถยึดได้พื้นที่ที่มันเป็นจุดเสี่ยงได้เยอะแล้วนะครับสามารถดำเนินการเฟสต่อไปได้ไม่ยากได้ได้แต่คิดว่าถ้ามีการละเมิดจริงๆก็ควรจะปราบปรามให้อยู่หมัดเสียทีนะและการเจรจาหยุดยิงครั้งต่อไปก็ไม่ควรจะเป็น unconditional ceasefire นะครับหนึ่งมันทำให้ประเทศดูโง่นะครับสองประเทศเราสูญเสียไปเยอะมากแล้ว ไม่มีเงื่อนไขตอบแทนมาได้ยังไง สามรัฐบาลคิดจะฆ่าตัวตายหรืออย่างไรถึงได้ทำอย่างนี้นะครับ ผมต้องฝากทีมเจรจาไว้นะครับว่า คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ อย่าห่วงอะไรที่มันไม่ควรห่วงนะครับห่วงพี่น้องชาวไทยไว้บ้างนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าแน่นอนว่าสงครามมันมีการสูญเสีย แต่เราไม่ใช่ผู้เริ่มสงครามนะและการทำสงครามของเราทำแบบสุภาพบุรุษ ทำตามกติกาสากลอย่างชัดเจนในขณะที่กัมพูชา ทำสงครามแบบอสุรกายมารร้าย ไม่มีสติปัญญาแบบมนุษย์เขา จึงทำการเข่นฆ่าผู้คนนอกสมรภูมิทำลายโรงพยาบาลโรงเรียนนะ ไอการทำลักษณะนี้ มันต้องมี condition นะครับก็คือเงื่อนไขในการยอมแพ้แต่เราก็ไปยอมให้เขาไม่ต้องมีเงื่อนไขก็ได้นะ อันนี้ครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยกันคิดดูก็แล้วกันว่า สติปัญญากำลังสติปัญญาของรัฐบาลไทยนี้ มีเพียงพอที่จะคุ้มหัวคุ้มกระบาลพี่น้องชาวไทยหรือไม่นะครับ ก็ฝากให้คิดดูก็แล้วกันนะครับแต่การเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เลือกกันให้ให้เหมาะให้ควรก็แล้วกันนะ รัฐบาลไหนที่หรือพรรคการเมืองไหนที่เสนอตัวว่าที่จะสร้างสันติสุขถาวรให้กับบ้านเมืองนะครับก็ช่วยๆกันเลือกไปนะครับสันติสุขถาวรนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องการทั้งไทยและกัมพูชานะ เรารู้ล้วนรู้กันดีว่าสิ่งที่ขัดขวางสันติสุขถาวรของสองประเทศนี้คืออะไรนะครับ ถ้าในภายภาคหน้ามีใครขันอาสาจะมาบริหารบ้านเมืองและบอกว่าเราจะกำจัดไอ้อุปสรรคที่ขัดขวางสันติภาพถาวรระหว่างสองประเทศนี้ ก็ขอวิงวอนพี่น้องชาวไทยช่วยกันเทใจเลือกพรรคการเมืองนั้นเพื่อที่เราจะได้อยู่กันอย่างสันติสุขนะครับไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกไม่ต้องมากลุ้มอกกลุ้มใจว่าจะได้รัฐบาลที่ซึ่งไม่ ไม่รู้จะรักษาผลประโยชน์ของชาติได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะต้องมารบราฆ่าฟันกันอีกต่อไปนะครับผมก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับบทวิเคราะห์นี้อาจจะไม่ลึกซึ้งหน่อยแต่เชื่อว่าก็น่าจะสะท้อนความรู้สึกในใจของพี่น้องชาวไทยหลายๆคนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ